ซุมโตมาย่างมาดหยังอยู่นี่ แล้วละบ่งานนะ
งานหยัง
ก็งานสังคมหั้นเด ผู้บริหารรากเหง้าเผ่ากะเลิงของเฮา
เฮายังเฮ็ดบ่แล้วอยู่ จักสิไปถามไผ ปู่ย่าตายายก็ตายเบิดแล้ว
คันซั้นเราไปถามยาคูอยู่หลังโรงเรียนปะ
เฮ้ย เฮาอยู่ไสวะ บ่แม่นเฮาตายแล้วบ่
Wow.
รีบยิงเฮาเนี่ย เอ้อโอ้เจ็บ
เฮ้ย หรือว่าเราสิทะลุมิติมาอดีตของเรา
เฮ้ยเผ่ากะเลิง
เฮ้ยเผ่ากะเลิง
เผ่ากะเลิงเคยตั้งถิ่นฐานอยู่ในลาว ชาวกะเลิงถูกพามายังแผ่นดินไทยเป็นจำนวนมาก ชาวกะเลิงต้องออกเดินทางมายังจังหวัดสกลนคร เพื่อเสาะแสวงหาแหล่งน้ำ จนมาเจอกับลุ่มน้ำหนองหาน ชาวกะเลิงส่วนใหญ่มีวิถีชีวิตพึ่งพาตนเอง ทำไร่ทำนา เก็บของป่า และล่าสัตว์ ผู้หญิงส่วนใหญ่ในชนเผ่ากะเลิงจะอยู่กับบ้าน พวกเธอมีหน้าที่ทอผ้า ซึ่งได้จากการเก็บเกี่ยวฝ้าย เมื่อก่อนเราจะมีลักษณะการเพาะปลูกฝ้ายแบบอยู่บนเขา หลังจากหว่านพริก หว่านฝ้ายต่างๆ ก็จะเก็บฝ้ายมาและเข็นฝ้าย ทอผ้า ทำลวดลายต่างๆ นี่คือคุณสมบัติของผู้หญิงจากชนเผ่ากะเลิง
เกือบตายเลยเนาะเฮา
แบบนี้เราก็ได้ข้อมูลเผ่ากะเลิงไปเฮ็ดรายงานไปส่งครูแล้ว
มันสิจบแล้วก็ยังเอ็ดมาดอยู่เด้อนี่